แท็บถัดไปผมขอข้ามไปที่แท็บระบบนะครับ อยู่ตรงบริเวณขวาล่างตรงนี้ครับ เมื่อกดเข้ามาก็จะมีเมนูที่เราใช้ได้เด้งขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละตัวนะครับ เมนูแรกเป็นเมนูปฏิทิน เมื่อกดเข้ามาแล้วหน้าตาก็จะคล้ายๆกับหน้าต่างการลาของ Workday นะครับ โดยตอนที่เราขึ้นระบบใหม่นี้นะครับ เราจะใช้แค่โมดูลการลาเท่านั้นนะครับ เวลาที่ขึ้นอยู่แสดงอยู่หน้าปฏิทินตอนนี้ครับ ก็คือเราไม่ต้องไปสนใจเลย ตรงขาดงานตรงนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราจะใช้เมนู Full Function เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นต้นปีหน้านะครับ โดยปัจจุบันเราจะโฟกัสแค่วันลาที่ขึ้นอยู่เท่านั้นนะครับ หรือว่าเราต้องการที่จะลาวันไหนเท่านั้นนะครับ ครับ ต่อไปผมจะยกตัวอย่างวิธีการลานะครับ สมมติว่าเราต้องการที่จะลาวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ให้เรากดไปที่วันที่ ยี่สิบสอง นี้ได้เลย โอเค แล้วก็ให้เรากดไปที่จุดสามจุดตรงนี้ครับ แล้วก็กดคำว่าขอลาครับ ครับ ในรายละเอียดเราก็ใส่รายการการลา ว่าเราต้องการที่จะลาอะไรครับ สมมติว่าเป็นลาป่วยนะครับ โอเค สมมติว่าลาป่วยเต็มวันนะครับ ตรงนี้เราต้องเลือกวันที่ แต่เมื่อกี้เราเลือกมาแล้วใช่ไหมครับ ก็อันนี้ไม่ต้องแก้ละ โอเค ถ้าเราต้องการที่จะขอลาก็คือกดขออนุมัติได้เลย แต่กรณีที่เราจะลาระหว่างวัน ระหว่างวันก็คือลาป่วยครึ่งวันแรกหรือครึ่งวันหลัง เช่น ตรงนี้นะครับ เราเลือกเป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะ ลาป่วยระหว่างวันจะเลือกได้แค่ครั้งครั้งละหนึ่งวันนะครับ โอเค สมมติว่าเราวันที่ ยี่สิบสอง นี้ เราต้องการที่จะลาครึ่งวันเช้าครับ ก็ลาป่วยครึ่งวันแรกตรงนี้ เหตุผลสมมติท้อง โอเค มีใบรับรองแพทย์ไหม ถ้ามีใบรับรองแพทย์ก็ให้กดตรงนี้นะครับ แล้วก็แนบไปได้เลยครับ แล้วก็กดขออนุมัติโอเค ก็จะโชว์รายละเอียดนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายืนยันที่จะกดส่งก็กด next ตรงนี้ได้เลย ก็ยืนยันการขออนุมัติตรงนี้ครั้งหนึ่ง โอเค ข้อมูลการลาก็จะเด้งไปที่หัวหน้านะครับ ให้หัวหน้ากด approve ทีนี้เราย้อนกลับไปดูครับว่าการลาของเราจะขึ้นจะเป็นลักษณะนี้ครับโอเค วันที่ ยี่สิบสอง สมมติผมจะกดเข้าไปดูรายละเอียดวันเดิม ตรงนี้นะครับ มันก็จะเขียนว่าวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยครับเราลาป่วยระหว่างวันนะครับ แล้วก็เหตุผลก็คือปวดท้อง status ยังรออนุมัตินะครับ ตรงนี้ถ้ากรณีที่เราต้องการที่จะยกเลิกการลาครับให้เรากดเข้าไปที่ status นี้ได้เลย อ่า แต่ถ้าเราจะยกเลิกเราก็กด next ตรงข้างล่างนี้เลยครับ แล้วก็กดยกเลิกการลาตรงนี้ได้เลย ครับ แล้วก็ยกเลิกครั้งหนึ่งนี่ อ่ามันก็จะขึ้นว่าเราเนี่ยได้ยกเลิกการลาไปแล้วนะครับ ที่หน้าปฏิทินก็จะหายไปครับ แต่กรณีที่เรายกเลิก การลาที่หัวหน้าแอปพูฟแล้ว อาจจะต้องรอหัวหน้าแอปพูฟอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้การลาเดิมหายไปนะครับ ครับ และทุกครั้งที่มีการแจ้งเตือน Approve หรือว่า Cancel หรือว่าใดๆนะครับ ตรงหน้าข้อความครับตรงนี้หน้าข้อความตรงนี้ข้างล่างนี้ครับ ครับ ระบบ ระบบตรงแอปตรงนี้ครับ จะมีบอกเลยครับว่า นี่ครับตรง อี ยู Night Service นะครับ จะมีบอกทุก status เลยว่าณเวลาใดเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรครับ ตรงนี้เมื่อกี้ที่เรากดลาแล้วเรากด cancel ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครเปิดแจ้งเตือนเอาไว้ครับ ระบบก็จะแจ้งเตือนครับว่าหัวหน้าแอปพูฟแล้วนะ แล้วก็เราก็โอเค เราไม่ต้องตามหัวหน้าละ เมนูถัดไปผมขอข้ามไปที่เมนูการลานะครับ เมนูการลา มันจะลาเหมือนกับในปฏิทินเลยครับ แต่ว่ามันจะเป็นคนละหน้าต่างกัน เช่นสมมติว่าถ้าเป็นหน้าต่างขอลาตรงนี้ครับ โอเค หน้าต่างก็คือมันจะเข้ามาแล้วก็มันจะให้ระบุประเภทการลาแล้วก็วันที่ที่เราต้องการจะลาเลยครับ ลักษณะก็คล้ายกับเมื่อกี้เลยครับ แล้วก็เริ่มจาก รายงานการลาก่อนครับ เช่นสมมติว่าเราลาป่วยครับ วันที่สิบเก้า ก็ สมมติแนบไฟล์ครับ นี่มันไฟล์มันใหญ่เกิน สมมติ อ่า อ๋อนี่มันแจ้งเตือนว่าให้ระบุเหตุผลนะครับแสดงต้องกด back กลับไปก่อน ระบุเหตุผล ท้อง โอเค ขออนุมัติ อ่า นี่คือเรามีวันลาวันนี้แล้ว แสดงว่าเราลาทับวันนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนวันเดือนลา ที่ยี่สิบ โอเค เราก็กด next อีกครั้งหนึ่ง ก็ยืนยันการขออนุมัติครับ โอเค ก็เหมือนกับเมื่อกี้เลยครับ ตรงนี้พอเราลาเสร็จปั๊บ ตรงหน้าปฏิทินเรา หรือว่าตรงที่กล่องข้อความเราก็จะขึ้นวันที่เราลาเมื่อกี้มานะครับ นี่สมมติเราเข้าไปดู ครับ ก็ยังค้างอยู่ที่หัวหน้าเรานะครับ โอเค ต่อไปเป็นวิธีการดูวันลาคงเหลือของเรานะครับ เราก็เข้าไปที่การลา นี้ แล้วก็ไปที่สรุปสิทธิ์ลาครับ ครับ ข้างในก็จะบอกสิทธิ์คงเหลือของเรา ว่าเราเหลือเท่าไหร่ แล้วก็สิทธิ์ทั้งหมดของเราเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เช่นลาป่วยตรงนี้เราใช้ไปสองวันก็จะเหลือ ยี่สิบแปด นะครับ จากวันลาที่มี สามสิบ วันนะครับ